สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมลองมาดู การทำงานของ Rhythm Box Medeli-MR101 ครับผมรุ่นนี้นะครับผมจะมีแป้นจังหวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 จะมีแป้นจังหวะ 16 เสียงนะครับ 16 เสียงนะครับผมลองเคาะดูนะครับ1เสียงนะ ซึ่งแป้นจังหวะนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้ครับผมเปลี่ยนเสียงได้นะครับ ครับตัวนี้นะครับผมก็เล่นสมมติเราเล่น มือหนึ่งผมจับโทรศัพท์อยู่เลยเล่นไม่ได้ทั้งสองมือครับ จะเอาไปตีเป็นกลองทอมบ้าก็ได้ครับผม เอาไปตีเป็นกลองทอมบ้าได้ครับผมพกพาสะดวกครับผม ตัวนี้ครับเสียบ สายไฟตัวนี้ก็เป็นสาย USB นะครับ ไปเสียบกับ เอาไอ้ สายโทรศัพท์นะครับ มาเสียบเป็น Type C นะครับ มาเสียบใช้ได้เลยครับผม ส่วนลำโพงก็ออกต่อลำโพงได้เลยครับผม ตัวนี้ก็มันไม่มีลำโพง ในตัวเราก็ต้องใช้หูฟังครับผม ใช้หูฟังได้เลยครับผม ใช้งานง่ายครับผม เอาไปเล่นเป็น percussion สบายเลยครับผม ถ้าใช้สองมือก็ตีเป็นสามช่าจะมีคาเบมีฉาบไปด้วยแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ครับเผอิญมือหนึ่งผมจับโทรศัพท์ครับผม นี่คือการใช้งานนะครับผมเอาไปเป็น percussion ได้สบายแล้วครับไม่ต้องไปใช้กลองทอมบ้าให้มันหนักขนยากใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับผม อันนี้งานลูกเสือครับผมเข้าค่ายลูกเสือครับใช้ตัวเดียวแหละครับ จังหวะเซิงได้ครับ ช้าๆ นะครับเอาไปกลองทอมมาได้เลยครับผม หรือจะเปิดจังหวะที่เราอัดไว้เลยก็ได้ครับผม จังหวะวันเช่นพวกอัดจังหวะวันไว้ก็เปิดเล่นได้เลยครับผม เล่นเป็นกลองสดก็ได้ครับตัวนี้แนะนำเลยครับผมราคาก็ไม่แพงครับผม ราคาถ้าท่านซื้อ เป็นเครื่องเปล่านะครับผมเอาไปสร้างจังหวะเองก็ราคา 2,900 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อพร้อมจังหวะที่ผมสร้างขึ้นมาครบทุกจังหวะครับผมมีประมาณ40กว่าจังหวะ ก็ ราคา 4,900 นะครับก็แสดงว่าจะเป็นเครื่อง 2,900 กับจังหวะ 2,000 รวม 4,900 แต่ถ้าท่านซื้อเฉพาะจังหวะอย่างเดียวนะครับซื้อเฉพาะจังหวะอย่างเดียวก็ 3,000 ครับเอาได้แต่จังหวะอย่างเดียวนะครับผม 3,000 ตรงนี้นะครับมันต้องลงส่งเครื่องมาลงจังหวะนะครับผมมันเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะ backup แล้วก็ไปใส่ไม่ได้ครับผมต้องสร้างสดๆเลยครับผมตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ